ทำไมมาตรงนี้สอง
โอ๊ย
Hey, show them
ขี้แมวขี้หมูขี้หมา มันชนตลอดเลยเหมย
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่ แม่จ๋า
ของกรตอนที่สองใช่ไหมน้องกรดู
น้องก้อนดูถูกช่องเปล่า
ก่อน ก่อนก่อนเล่น
ก้อนดูช่องไหน
ก่อนเล่นมาครึ่งเรื่องนะยังไม่รู้อยู่ช่องไหน
แล้วก้อนอยู่ช่องไหน
แล้วเธอดูช่องที่สอง
ก็ดูช่องนี้
ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะ
อย่าชนหนู
โอ๊ยใครแซงใครแซงตอนจบ ใครแซงตอนจบ
ก่อน
ก็ละแซงตอนจบว่ะ